K-POP Today ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บเสิร์ฟทุกความร้อน ขยี้ทุกข่าวแซ่บในวงการบันเทิง กับแยม มาดปรียาสุวรรณธารารัตน์
คันนี้นะคะจะพาไปปังพาไปรวย
นัทณัชพลรัตนมงคล
เจ้าตัวเนี่ยก็เจอเรื่องราวขนหัวลุก
พร้อมเสิร์ฟทับความสนุกสุดบันเทิง จากผู้ชนะ The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen บอลสรันรักสุขศรี
พร้อมที่จะเคลียร์แล้วครับสำหรับเรื่องนี้ครับ
จอยสจีคันธยศ
ตัวแม่ตัวมัมไปทำบุญกับแก๊งเพื่อนสนิท
ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกา3ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการ A-Pop Today ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกา30 นาทีทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี อมรินทร์ทีวี
ภารกิจพลิกชีวิตของก๊อตจิเทยเที่ยวไทย กับการไหว้ขอขมาแม่ หลังถูกหมอดูดังทัก
เปิดออกมาปั๊วคนแก่ยืนกอดกูอยู่ อยากให้อยู่ด้วยกันตลอดไป มึงว่าใคร
คุณชิ
ภารกิจสำคัญเลยนะครับ จะล้างเท้าแม่และขอมีคู่แต่ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
เขาส่งมาให้เป็นพ่อสื่อแสดงว่ามีแล้วเหรอ
ในรายการซุปตาพาตะลุย คืนวันพฤหัสบดีนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
K-POP Today ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บเสิร์ฟทุกความร้อน ขยี้ทุกข่าวแซ่บในวงการบันเทิง กับแยม มาดปรียาสุวรรณธารารัตน์
คันนี้นะคะจะพาไปปังพาไปรวย
นัทณัชพลรัตนมงคล
เจ้าตัวเนี่ยก็เจอเรื่องราวขนหัวลุก
พร้อมเสิร์ฟทับความสนุกสุดบันเทิง จากผู้ชนะ The Real Next Gen อมรินทร์ Next Gen บอลสรันรักสุขศรี
พร้อมที่จะเคลียร์แล้วครับสำหรับเรื่องนี้ครับ
จอยสจีคันธยศ
ตัวแม่ตัวมัมไปทำบุญกับแก๊งเพื่อนสนิท
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการ A-Pop Today ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกา30 นาทีทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะ
ครับรับอรุณกับข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่เขารถที่นี่ครับเจอกันวันนี้เปิดสัปดาห์จันทร์ 22 มกราคมพุทธศักราช 2567 นะครับวันนี้มีแต่เรื่องเด็ดๆเรื่องเด็กๆเรื่องเยาวชนคนชั่วร้าย
โอ้โห น้องๆน้องๆอย่าไปเรียกเขาว่าแก๊ง
เรียกไม่ลงอ่ะพี่กิง
ช็อต feel เลย
ช็อตจริงนะ คือไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรจะให้เกียรติกันถึงขนาดไหนกันเชียวนะครับเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นการโต้ตอบใครที่อยู่ในอรัญญประเทศนะครับแต่ว่าพูดเพราะว่ามันมีเหตุร้ายโหดเหี้ยมอุกฉกรรจ์จริงๆนั่นแค่ส่วนหนึ่งยังมีอีกหลายพิกัดทั่วไทยเกิดขึ้นมากมายวันนี้เอารายละเอียดไปทั้งหมดเลยแต่ก่อนอื่นขยับไปที่จังหวัดสมุทรสงครามก่อนตามหาจนพบศพปริศนาแต่เขามาแค่โครงกระดูกนะตอนแรกมาแค่โครงกระดูกตอนหลังรู้แล้วว่าเขาคือคุณตาที่หายไปประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ ตามเจอ
มาชะลอรถกลางถนนแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ด้วยการที่เราเกิดมาเป็นลูกลิเกครับมันทำให้ปลูกฝังในความเป็นไทยตั้งแต่เด็กครับผม
พวกเราอยากเพิ่มอะไรใหม่ๆให้เข้ากับยุคสมัยค่ะก็เลยกลายเป็นลิเกโมเดิร์น
ปรับแต่งชุดให้มันมีความทันยุคทันสมัยมากขึ้นครับก็มีคนดูแฟนคลับใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับผม
สิ่งที่พวกเราแบกรับเอาไว้มันไม่ได้เป็นอาชีพครับมันเป็นวัฒนธรรมของชาติ
ลองทำอะไรใหม่ๆเพื่อเปิดมุมมองที่แตกต่าง
เมื่อดาวโคจรมาเจอกันฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร
โลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนโดยเนสกาแฟนะคะรายงานพิเศษที่เพิ่งชมไปเมื่อสักครู่นี้บอกตรงๆว่าเห็นแล้วทึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าพวกเราก็เคยอ่านข่าวของเขาในฐานะที่เป็นลิเกฮีโร่และวันนี้ค่ะที่เราเคยเห็นในข่าววันนี้เขาจะมาสร้างแรงบันดาลใจสดๆในรายการของเราขอเชิญลิเกฮีโร่พร้อมกันกับทีมงานเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
รับมาหน่อย
นี่ พี่แน็กกี้
ครับผม
และพี่ๆทีมจากสองเทพบุตรสุดที่รักที่เราเคยอ่านข่าวจำได้เลย
เอาจริงๆถ้าจะเหาะลงมาก็ได้นะเพราะว่าสตูเราสูง8 เมตร
ห้อยสลิงลงมาได้เลย
ลิเกฮีโร่
ครับผม
โอ้แทบจะไม่อยากถามเลยอะว่าใครเป็นฮีโร่อะไรกันบ้าง
ต้องแนะนำตัวก่อนไหมเพราะว่าบางทีอาจจะนึกไม่ออกไงแต่จริงๆดูจากชุดก็รู้แล้ว
งั้นเดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละท่านก่อนเลยก็แล้วกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวอันนี้คณะลิเกหรือว่าเชิญยิ้ม
อันนี้เขาแสดงอยู่กำลังแสดง
สวัสดีครับผมโดนัทสุดที่รักนะครับผม
สวัสดีค่ะหนูน้องบูรุ้งจรัสสิทธิ์คุณปอค่ะนางเอกทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักค่ะ
สวัสดีครับผมแน็กกี้เดอะคอมเมเดียนนะครับผู้นำทีมงาน2เทพบุตรสุดที่รักหรือขนานนามว่าลิเกฮีโร่ในโลกออนไลน์นะจ๊ะ
ตัวจริงเสียงจริง
เนาะตัวจริงนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะต้องถามพี่ๆก่อนเลยนะคะว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยกล้าลุกขึ้นมาเป็นลิเกฮีโร่คะ
คือแรงบันดาลใจเนี่ยมันอยู่ที่ความรักความชอบ ของความเป็น ฮีโร่อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ด้วยความที่ตัวเราเนี่ยเกิดมาในอาชีพลิเก
อืม
เราก็เติบโตมานะในอาชีพลิเกครับเรารู้สึกว่าลิเกเนี่ยเป็นสิ่งที่ล้ำค่าของชาติของแผ่นดินเป็นปราชญ์พื้นบ้าน
อืม
ที่ไม่ได้มีเขาเรียกว่า
ไม่ได้บรรจุในหลักสูตร
แบบเรียนหลักสูตรไม่มี
ในหลักสูตรศึกษาเราก็ลองมานั่งคิดดูว่าอะไรหลายๆอย่างที่คือศิลปวัฒนธรรมเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แหละ
อืม
เราก็เลยลองที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองในแบบใหม่ก็เลยเอามาผสมผสานกัน พอมาเป็นรุ่นผมเนี่ยกลายเป็นลูกจูงมือแม่มามีตั้งแต่3
อืม
ขวบจนถึง10
โอ้โ
ขวบ
ดูลิเก
ห 3 ขวบ
ใช่
แล้ว
ดูลิเกแล้ว
ออกมาเขากรี๊ดเลยไหม อันนี้คือไอรอนแมน
ก็กรี๊ดกัน หน้าเวทีเลยครับ เด็กๆทั้งนั้นเลยครับผม
ค่ะ
ถ้าสมมุติเราดูลิเกตั้งแต่สมัยแบบเราเด็กๆเนาะพี่ต้นเนาะ
ฮะ
พอปรับมาเป็นลิเกฮีโร่เราต้องมีการปรับเปลี่ยนการเดินเรื่องด้วยไหมฮะ
การเดินเรื่องเนี่ยเขาโครงเรื่องมีอยู่แล้วครับพี่
อืม
ยกตัวอย่างเช่นมันจะเป็นละครสักเรื่องหนึ่ง แต่ละครเรื่องนี้เราเหมือนเอาเริ่มรีเมคใหม่เราจะเพิ่มในความเป็นยุคสมัยใหม่มากขึ้น
เราต้องอาศัยความกล้าความสร้างสรรค์ขนาดไหนครับ
ด้วยสมัยอะค่ะ
อืม
หนูคิดว่าเราต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความกล้าพอเขามีการปรับเปลี่ยนตอนแรกเราก็ไม่โอเคแต่พอเราทำไปแล้วเฮ้ยมันตอบโจทย์
อืม
เราต้องทันสมัยทันยุคอยู่เรื่อยๆเราพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
เราไม่รู้หรอกว่าการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยจะดีหรือจะไม่ดีแต่อย่างน้อยเราได้ทำสิ่งที่มันแตกต่างมากกว่าเดิม มีรอยเท้าเป็นของตัวเองมันภูมิใจมากกว่าครับมีกระแสสองด้าน
อ่า
กระแสแรกเลย ผิดจารีตประเพณี
อ๋ออืม
แต่คือคนรุ่นใหม่อ่ะเด็กรุ่นใหม่อ่ะที่เขาเห็นเราอ่ะเขาว้าวเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะรองรับกระแสแบบไหนโอเคเรายกคนรุ่นเก่าไว้เคารพและก็นับถือแต่คนที่จะต้องมาสืบสานต่อไปคือคนรุ่นใหม่
ครับ อืม
อยากฟังเสียงพระเอกแบบว่า <laughs> ร้องลิเกในท่อนที่ทำให้เด็กๆ กรี๊ดแล้วปรบมือกันสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
อยู่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่สักหน่อยสักหน่อย
สวัสดีครับ ผมแน็กกี้ สิ่งที่ผมมี มั่นใจ เนสกาแฟนี่ไง เพื่อนแท้
ผมโดนัท ผู้น้อง พอได้ลิ้มลอง รู้ได้ มันนุ่มของ นุ่มใจ ดื่มแล้วสบายใจแน่
หนู นางเอกน้องโบ สิ่งที่หนู แสน ปลื้มเมื่อตื่นมา ไม่เคยลืม
ต้องยก ให้เนสกาแฟ
โอ้โหต้องตบมือจริงๆ
สุด
เวลาฟังสดแบบ
สุดๆอะ
แบบไม่มีดนตรีประกอบเนี่ยมันเหมือนสะกดเราเลยนะพี่กิ้ง
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่บรรดาพี่ๆจาก2เทพบุตรสุดที่รักนะคะแล้วก็พี่แน็กกี้ที่มามอบเสียงเพลงให้เรายามเช้าและนี่คือเรื่องราวที่เนสกาแฟนะคะอยากส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเพราะเราเชื่อว่าโลกของคุณก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ใครได้อีกหลายๆคนค่ะมาร่วมส่งกำลังใจส่งต่อแรงบันดาลใจไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะฮะและช่วงหน้าพลาดไม่ได้ยังมีอีกหลายความเคลื่อนไหวน่าสนใจให้ตามกันต่อนะครับ
คุณไม่รู้หรอกว่าโลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ไม่ว่าสิ่งดีๆที่คุณทำจะเล็กหรือใหญ่ ในทุกๆวันที่คุณตื่นมาดื่มเนสกาแฟ และออกไปทำอะไรดีๆ
โลกของคุณ
โลกของคุณ
โลกของคุณ โลกของคุณ โลกของคุณ
โลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน คุณไม่รู้หรอกว่าโลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ไม่ว่าสิ่งดีๆที่คุณทำจะเล็กหรือใหญ่ ในทุกๆวันที่คุณตื่นมาดื่มเนสกาแฟ และออกไปทำอะไรดีๆ
โลกของคุณ
โลกของคุณ
โลกของคุณ โลกของคุณ โลกของคุณ
โลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน
ยิ่งเร็ว ยิ่งสูญเสียเร็ว อย่ารอให้เจอกับตัวเหมือนเรา หยุดขับรถเร็วเถอะค่ะ
ยังจำได้ด้วยเหรอ ว่าเรากินมาม่าแบบไหน
จำได้ทุกอย่างแหละ
อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี MFGM PHP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
วิบัติติดล้อฉุกเฉินกด
เพ่ทำอะไรอ่ะ เอาบัตร มันมีแอป แล้วทำไมไม่บอก
ไม่ทันไง มีแอปโอนเงินสินเชื่อได้ ง่าย บัตรติดล้อ บัตรเดียว
รู้แล้ว
Oral B
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
กล้าปะล่ะ กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม
Protex สูตรผสาน flaxseed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9%ช่วยปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ไอแบบมีเสมหะ ละลายเสมหะด้วยโซแมกตัวยาคาร์โบซิสเตอีนอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใหม่ Birdy Cafe Series จากเมล็ดไทยโรบัสต้า
เมล็ดไทย 100%
หอม เข้ม เต็มรสชาติ ได้ feel คาเฟ่โดนใจทุก moment ใหม่ Birdy Cafe Series
ที่ BlueScope เราทดสอบสำรวจทดสอบ ทดสอบ จนมั่นใจ เราจึงกล้าขยาย การรับประกันให้คุณ หลังคาเมทัลชีต BlueScope Zacs คุ้ม ครบ confirm
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง 250 มิลลิลิตร อร่อยคุ้ม 10 บาท
10 บาทเท่านั้น
การเสียวฟันนะคะจะเกิดขึ้นร่วมกับปัญหาสุขภาพเหงือกและเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ ปัญหาทั้งสองจะรุนแรงขึ้น จึงควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Sensitivity and Gum สูตรใหม่ ช่วยดูแล 2 ปัญหาได้ในหลอดเดียว ด้วยเทคโนโลยีไมโครโฟมที่จะช่วยทำความสะอาดได้ลึกถึงร่องเหงือก ช่วยลดการเสียวฟันและดูแลเหงือกได้ดียิ่งขึ้น เห็นผลได้ใน 2 สัปดาห์
ช่วยลดเสียวฟันได้จริงค่ะ
Sensodyne Sensitivity and Gum
สนับสนุนโดย ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด อามาโดโกคอลลาเจน นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้ไอขับเสมหะชุ่มคอยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
8:34 นาทีดูอุบัติเหตุในพื้นที่นนทบุรีกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมนนทบุรีเขาก็มีรถแดง2แถวเหมือนกันนะแล้วคลิปนี้ฮะเห็นชัดเจนเลยว่ารถแดง2แถวขับตามกันมาอยู่ดีๆแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าคันหลังเนี่ยพุ่งไปชนคันหน้าแล้วพอชนกันโครมเสร็จปุ๊บทั้งสองคันก็เสียหลักไปเสยกับมอเตอร์ไซค์อีก2คันจนมีคนบาดเจ็บสาหัสครับ